ไอกิน ไอกินไปแล้วหนึ่ง
กินไปแล้วหนึ่ง
ใช่
ต้อง attitude นี้ด้วยนะคำว่าหนึ่งกินไปแล้วหนึ่ง
เออ ใช่ ก็ไงกินไปแล้วหนึ่ง มันร้องไงนะเพลงมันนี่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 
นะ เฮ้ย
ไม่ใช่เหรออันนั้นเพลงอะไรเอาเหรอเอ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 อโอ้ยอะไรอ่ะ
นั่นมัน sorry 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 เฮ้ย อะไร
สวัสดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aye Around นะคะ ก็วันนี้ค่ะเรามาอยู่กับน้องๆ น้องพลอย น้องตาคุณเล่อ่ะมุมกล้องยังไงอ่ะ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวหาไปหาตาอ๋อ มันต้องอย่างนี้ เออ
อะไร
ก็มันกล้องมันสวอปไปอยู่ถ่ายแบบเนี้ยเออเออเอ้า
เอาเหรอ
บางพลอยไอต้องอย่างนี้
อ๋อเป็น mirror เหรอ
เราต้องคุยอย่างนี้ วันนี้เอจะคุยกับทุกคนแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ค่ะทุกคนคะเราจะมาคุยกันเรื่องการทำงานอีกแล้วเนาะแต่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เอ่อ dark dark กันบ้างนะคะ ในเรื่องของเอ่อการทำงานที่นี่นะคะว่าเราแต่ละคนเนี่ยเจอ dark side อะไรกันมาบ้างสำหรับการทำงานที่นี่เนาะก็อย่างที่ใครหลายๆคนนะคะที่ติดตาม ช่อง Aye Around อยู่นะคะ ก็อาจจะได้ เจอน้องตักเจอน้องพลอยกันมาบ้างแล้ว แล้วก็อาจจะรู้กันด้วยว่าเราทำงานด้าน hospitality หรือว่างาน ร้านอาหารเนาะเฮ้ยไม่อยากใช้คำว่างานบริการเลย
บริการ เฮ้ย
มันฟังฟังดูทะแม่งทะแม่งเออเราทำงานร้านอาหารที่อาหารคาเฟ่อะไรอย่างนี้เออสามคนเลยนะคะ
service
ก็หลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวดีๆกันมาแล้ว วันนี้อยากให้ทุกคนมาฟังเรื่อง dark side เพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ย ได้เตรียมตัวมา เพราะว่าเวลาที่เราเจออะไรแบบนี้เราจะได้รู้ว่าเราจะรับมือกับเรื่องราวแบบนี้ยังไงนะคะ ก็แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมกันเนี่ย ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับประเทศออสเตรเลีย โดยเฉพาะเมือง Adelaide ที่เราอยู่เนี่ยนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้เอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้น้องสาวคนนี้ด้วย เย
เย้
Life of พีวาย
วู้
นะคะน้องก็ทำช่องนะคะ
งาน tie-in แหละเนาะ
เอองาน tie-in ก็มาวงการมายาเนาะ แล้วก็ subscribe ให้คนละด้วย
เฮ้ย
ไม่มีกับเขา
เออแล้วสับอะไรเนี่ย
สับตะไคร้แทน
ยูยูอย่าลืมบอกทางน้องด้วยนะระหว่างไปเรื่อย
เออตรงไปก่อนเดี๋ยวไปเลี้ยวขวาตรงนู้น
ๆ เออเอออ่ะ
ไกล
ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลย ก็เออเราจะเริ่มจากใครดีเราเราขอเริ่มจากน้องพลอยดีกว่า เพราะว่าน้องพลอยอยู่ข้างหลังเดี๋ยวพี่
ๆวิว
เอออ่ะน้องพลอย เอามุมนี้ดีไหมเอออย่างนี้ง่ายกว่าอ่ะ
ยูเห็นหน้าไอ้ไหม อ่ะเห็นไหม
น้องพลอยพี่เออยากให้น้องพลอยแบบช่วยบอกหน่อยว่า ตั้งแต่อยู่ทำงานอยู่ทำงานอยู่ที่ออสเตรเลียมากี่ปีละ
สิบห้า
อู้
ฮะ สิบห้าปี
ใช่ตั้งแต่ปีสองพันหกอ่ะ
แล้วยูทำด้านร้านอาหารมากี่ปี ก็ตลอดเลย
ก็ตั้งแต่มาใหม่ๆเลยแล้วก็ไปลงร้านอาหารไทยส่วน ครั้งแรกที่คิดว่าเป็น dark ที่สุดคือเรื่องราคาที่ได้กับค่าแรง
เออเอออันนั้นคือ dark สุด
คือไม่รู้ว่าสมัยก่อนหรือไงแต่เรารู้สึกว่าเราได้น้อยกว่าคนอื่นอะ
เออ
คืออยู่ทำงานสมัยก่อนคือจะเป็นแบบว่าทำงานตั้งแต่สมมตินะสิบโมงถึงสามโมงสิบโมงเช้าถึงสามโมงกะเช้าใช่ไหม
เออ
อยู่ได้สามสิบดอลปะ
อยู่นั่น เออ
สามสิบดอล
ฮะ เดี๋ยวเอาใหม่ไม่ได้ฟัง
สิบโมงถึงสามโมงเช้าสามสิบดอล
สิบโมงถึงสามโมงเช้านั้นมันห้าชั่วโมงนะ
สิบโมงเข้าสิบโมงถึงไม่ใช่สามโมงเช้าสามโมงบ่ายสาม
เออเออ sorry บ่ายสามโมงอ่ะ
เออสามสิบดอล แล้ว
เชฟ
ใช่
ห้าชั่วโมงเชฟอันอันนั้นมันเชฟเออ
อ๋อเชฟเหรอ
แล้ว หกสมมติเข้าห้าโมงกะเย็นห้าโมงถึงสี่ทุ่มอยู่ได้ห้าสิบ ตามทางเลย
อู
เออ
้
เออนี่คือแบบ dark side เรื่องราคา
ก็คือ ถ้าเช้าได้สามสิบเย็นได้ห้าสิบ
ใช่
โห
เรื่องราคาแต่ถามแต่ถามว่าตอนมาใหม่ๆปีสองพันหกเนาะหรือเราไม่รู้ว่าตอนนั้นเขามีแหมออสเตรเลียเนาะมันต้องมีราคาที่มันบ่งบอกไว้แหละ
โหดอ่ะ เออ
เออแต่ว่าเราก็เหมือนแบบโดนโกงไปเพราะเราใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ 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 ยูอาจจะต้องตะโกนหน่อยนะไอไม่ได้ให้เสียบไมค์อะ
อ่าได้ยินไหม
เออเออเออ
เอ
sorry อันนี้คือ
อ
real มากแล้วจะไม่ตัดด้วย
เดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาเออ
เออ
อ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ ไปทำงานร้านแซนด์วิชบาร์เนี่ย มีคนเกลียดหัวดำอย่างไอ
อ
อื
ม racist
ม
โอ้จิกใช้จิกใช้จ้า
เออ
อืม ก็คือ racism เหรอ
ใช่
โอ
จิก้ใช้จิกใช้เอามีดเคาะบ้างเนี่ยให้ไปหยิบ
เฮ้ย
มะเขือเทศมาเอามีด
ไม่ใช่ไม่ใช่เอามีดเคาะมือนางหมายถึง
อ๋อตกใจ
หมายถึงเอามีด
มีดเคาะกระทะไอ้กระตะ
เขาเรียกอะไรนะเอามีดใช้อะงาน
แบบ
มีด
อะ
ชอบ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 อย่างนี้เหรอ
ชี้งานอะเอามีดเนี่ย
เออ
อ๋อ
มีด
เหมือนไม่พูดนะแต่แบบตึ๊กตึ๊กตึ๊กรู้ละอ่ะหมด
เพราะว่ามันอันนี้มันเป็นแบบ bad manner มาก
เออเออเออ
ใช่แบดมาก
การใช้สิ่งของในการบอกคนให้ทำ
อ๋
อย่าให้พูดชื่อประเทศเพราะไม่ดี
อะไรอ่ะ
อ
เออเออเออมัน
อ่าอ่า anyway
ร้ายกาจ
เออ
ของหมดสมมติตรงแซนด์วิชเนี่ยเตรียมของ
เออ
ของหมดปุ๊บนะนางหางตาปุ๊บเดี๋ยวดูนะหางตาอย่างงี้ แล้วก็เคาะมีดเอามีดเคาะถาดถาดมะเขือเทศปัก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 โอ้ตกใจไอ้นี่ไม่รู้เรื่องหันไปดูอ๋อมึงบอกให้กูไปหยิบ
เออ วงการมายาม
มะเขือเท
ร้าย
าก
ศ
กาจอ่ะ
ไร้กาจมาก
แย่
เออ
อ๋อเธอบอกฉันไปหยิบมะเขือเทศอ๋อแต่นางไม่พูดไม่เคยพูดแต่นาง
โอ้
เออเออเออ
จะจิกใช้อย่างเงี้ย
ย
lettuce หมดก็เคาะเคาะเคาะกระถาง lettuce ตึ๊ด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 
เอออันนี้คือ bad manner นะ
เฮ้ย เขาพูดไม่เป็นหรือเปล่าหรืออะไร
ไม่เขาก็เหมือนไม่ชอบเราเขา
เออ
บ้าบอ
จิกใช้ทุกอย่าง เพราะว่า
ประชดประชด
เออประชดประชันอะไรเหมือนเขากลัวว่าเราจะไปแย่งงานเขาอะไรเงี้ย
เออ เออเออเออ
เพราะว่าพอเข้าไปใหม่ๆก็โดนอย่างนั้นแต่พอหลังๆไปก็เริ่มแบบ
เออรับน้องรับน้อง
ที่หลังเห็นปุ๊บก็เลยไม่ต้องให้เขาเคาะแล้วเพราะเหมือนเราก็เหมือนปรับตัวอะไรเงี้ยแต่ถาม
อืม
เออ
ว่ามันก็ดีไหมมันก็ไม่ดีอยู่ดีเพราะว่ามันก็ไม่ควรที่จะปฏิบัติกับเราแบบนี้
เออ
ไม่ให้เกียรติเนาะ
ใช่มันไม่ถูกต้อง
อ่ะแล้วยูมีวิธีการรับมือยังไงแล้วยูผ่านมันไปได้ยังไงอะ
อยู่ก็หลังๆพอทำไปเสร็จไอก็เริ่มรู้ว่าอ่ามองสายตาไอรู้แล้วของที่ต้องเตรียมอ่าเห็นแล้วว่ามันจะกำหนดแล้วเอาไปเตรียมให้มันก่อนก่อนที่มันจะเคาะเอามีดเคาะเรียก
เออเออ
อ่าหลังๆนางก็เริ่มแค่มองหน้าเฉยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ ไม่ไม่ค่อยเรียกแบบนั้นแล้วแต่นางก็จะไปแบบว่า
เออ
สมมุติว่าถ้าหยิบ ของใช้ของนางอ่ะสมมติเราเราจะมีมีดมีที่คีบของตัวเองเงี้ย
เออ
ถ้าสมมติไอหาของไอไม่เจอมีคนหยิบของไอไปอ่ะและไอเผลอไปหยิบของนางอะนางหันมามองแบบอย่ามาหยิบมีดฉันนะนี่มีดแซนด์วิชฉันห้ามจับอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือนางจะแบบออกแนวนี้ไปหลังจากนั้นก็แต่หลังๆก็เริ่มไป
God
ไปได้ไปด้วยกันได้ก็โอเค
Slightly left
แต่ก็ไม่เคยคุยกันสักที
เออ
อืม แต่พอหลังๆเสร็จอยู่ไปประมาณสามสี่ปีนางก็เริ่มชินแหละว่าเราก็ต้องทำงานกับนางไปอะไรเงี้ย
เออ
พอรู้สึกว่าปีหนึ่งเนี่ยมันเป็นงานคริสต์มาส นาง ทำดีจ้านางบอก พอลลี่นางเรียกฉันพอลลี่พอลลี
โอ้ยพอลลี
ชื่อ่ใน่วงการ
เป็นน้องพอลล่าเหรอ
เออพอลลี่เพราะนางออกเสียงพลอยไม่ได้ไง
เออ เออเออ
พอลลี่ you come over my house นะแน่
เอ้
เอย
นางพูดประมาณนี้สำเนียงสไตล์นี้สไตล์
ยรู้เลยไหม
ทำไมรู้เลยว่าชาติอะไรอ่ะเออ
นี้ อ่า เออเออไม่บอกว่าเป็นอันไหนแต่ว่าเพราะมันก็มีคนดีคนเหมือนเข้าใจ
เอออ่ะอ่ะ
เออ
ป่ะเออ
เออเออเออ
แล้วก็ come over my house นะเออ I มีแบบปาร์ตี้ไอ้อ้าว
เออ อ่า ฟังดูเหมือนคนทางยุโรปเหมือน
อ่าอ่าประมาณนี้เออก็ดีหลังๆก็รับมือได้ก็คือสองเรื่องที่แบบ
อ่าไม่ใช่ เออ ก็คือคือยูก็ใช้ความอดทน
ความอดทนล้วนๆแต่เราก็รู้ว่า
อ๋อ
เก่งมากพี่พลอย
เหมือนว่าเออก็ต้องเผชิญหน้ากันต่ออะ
แต่นางไม่ใช่เจ้าของร้านใช่ป่ะ
ไม่ใช่แต่นางจะชอบทำตัวเหมือน ordering แบบสั่งเป็น
อ๋อ
บอสซี
bossy bossy เยอะอย่างเงี้ยอืมก็คือเป็นสองเรื่องที่แบบคิดว่าเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วแบบเออแม่งไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยก็คือเรื่องเงินที่โดนโกงค่าตัวเหมือนแบบว่าเออจ่ายน้อย
่ อ๋อ เออ ไม่ไอว่ามันไม่ได้โดนโกงหรอกไอว่าเราอะยอมรับมันว่ะ
ใช่เหมือนแบบเหมือนมันใหม่ด้วยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยแม่งเข้าใจกันแบบนี้อะไรเงี้ยเหมือนเราไปใหม่ๆอ่ะเข้าใจว่ามัน
อืม เออเออ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้บอกเราตั้งแต่แรกว่าฉันจะให้เธอร้อยหนึ่งแล้วเขาให้ห้าสิบไง
ใช่ใช่คือเขาก็ให้มาเท่านี้เหมือนแบบ
เออ
มันไม่มันไม่มีใครเหมือนแบบว่าสมัยก่อนอ่ะ
ไอว่ามันไม่ใช่การโกงไอว่ามันเป็นการไม่แฟร์มากกว่า
ไม่แฟร์ใช่แล้วก็เหมือนสมัยก่อนเราไม่ได้มานั่งดู
เออ
YouTube ว่าเออคนนี้บอกคนนั้นคือมันไม่มีอ่ะ
เออมันไม่มีการรีวิว
เราสมัครเข้าไปเราก็เอออะไรก็เรียบร้อยนอบน้อมถ่อมตนอย่างเงี้ยก็
แล้วความก็แบบก็หือหืนอยากได้งานได้เงินไงเอ
เอ อใช่ใช่ก็เลยต้องยอมรับไปอะไรเงี้ย
อ เออเออ
ก็เรื่องเงินแล้วก็เรื่องอ่า เรื่องเนี่ยคนเกลียดหัวดำอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่เยอะแต่เหมือนแบบเขาเหมือนเขากลัวว่าเราจะไปแย่งงานเขามากกว่า
อืม เออเอออ่ะ
นี่คือที่ได้มา
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาถึงตาพลขับนะคะคนขับของเราบ้างน้องตั๊ก
อืม อ่า
ต้องขออนุญาตต้องขอโทษทีคือน้องขับรถไปด้วยพูดไปด้วยอ่ะแต่ก็เออนั่นแหละ
ก็ได้อยู่
ได้อยู่เนาะอยู่ก็ concentrate ไปเดี๋ยวช่วยบอกทางส่วนน้องตังนี่อยู่เจอเรื่องอะไรเพราะเพราะว่าตังเนี่ยเป็นน้องใหม่น้องเพิ่งมาอยู่ออสเตรเลียได้ไม่ไม่กี่เท่าไหร่ถึงสองปี
ได้
อืม
ยัง
สองปีแล้วจะสาม้ปีแล้ว
สองปีแล ว จริงป่ะ
จริง
Oh my god time flies
เย้
โอ้ได้
สองปีนิสนิส
เออว่าแป๊บเดียวเองทำไมพี่รู้สึกเหมือนอยู่เพิ่งมาได้สองปี
เนอะ เออ
อืม
เอออ่ะ anyway ที่อยู่เจอ dark side มาเจอแบบรู้สึกว่ารู้สึกแย่กับเรื่องเรื่องเนี้ยคืออะไรต่าง
เอ่อตังมีสองเรื่องพีคๆแต่อย่างอื่นก็คือเหมือนพี่พลอยแต่ว่าตังไม่ค่อยเจอแบบมากเท่าพี่พลอยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่พีคที่สุดคือไม่โดนโกงค่าซูเปอร์ค่ะ
ๆเออ เออเออเออ เออ
เอ อ superannuation
คือคือซูเปอร์เนี่ยมันเป็นเงินที่เราควรจะต้องได้นะคะถ้าเราทำงานแบบเสีย tax เนาะเงินซูเปอร์เนี่ยก็คือเงินเป็นเงินที่คนที่เนี่ยเขาเอาไปไว้ใช้ยามเกษียณก็คือแบบบั้นปลายของชีวิตไปแล้วในในตอนที่เราทำงานไม่ได้แล้ว
ใช่ ใช้ตอนเกษียณ ใช
ทีนี้เงินซูเปอร์เนี่ยเราไม่ได้เป็นคนจ่ายเองคือ
่
ชิดซ้าย
นายจ้างจะเป็นคนจ่ายให้เราเนาะเออ
เลนเลนซ้าย
มันปิด
เอา
ทางมันปิด
เออเออหลังจากเนี้ยหมายความว่าเดี๋ยวเธอต้องเลี้ยว
โอเค ค่ะ
เออเออ เอา
Sorry.
ไม่ไม่อยู่เดี๋ยวไอเก็บให้ โอ้ยนี่คือ real มากอ่ะ แล้วทีนี้สิ่งที่อ่ะเดี๋ยวเรากลับเข้ามาละอธิบายเรื่องซูเปอร์แล้ว
อืม
แล้วทีนี้ตักโดนโกงยังไงอ่ะ
ก็คือตอนนั้นตายังไม่ค่อยเข้าใจว่าเออเงินซูเปอร์คืออะไรอย่างเงี้ยเพราะยังไม่มีบัญชีแต่ว่าพอแต่คือที่ร้านก็เปิดบัญชีให้แหละใช่ป่ะแล้วเขาก็บอกว่าเออเขาจะต้องจ่ายเป็นแบบบางร้านจะจ่ายเป็นเดือนหรือบางร้านจะจ่ายเป็น
เออเออ เออ เออ
quarterly อะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกสามเดือน
เออเออเออทุกสามเดือน
เออปรากฏแต่ก็อ๋อโอเคแล้วคือมันก็มีอยู่ในเอ่อ pay slip ตักอยู่แล้วอะคือจำนวนตัวเลขอะมันมีว่าเขาจ่ายตักก็เลยไม่ได้ไปเช็คในบัญชีซูเปอร์ว่าเขาจ่ายจริงหรือเปล่า
เออ เออ
เออ พอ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 หลังจากหกเดือนที่ตั๊กต้องต้องลาออกจากร้านเนี้ย
เออเออ
ก็ไปเช็คเพราะว่าเพื่อนเพื่อนที่มาด้วยกันเป็น working holiday ด้วยกันอ่ะเขาบอกว่าเออเขาก็ได้เงินซูเปอร์นะสองพันกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมันสามารถแบบเหมือนเบิกตอนช่วงนั้นมันมันเบิกซูเปอร์ออกมาได้เพราะว่าโควิด
อืมอืม อืม เออ เออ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 
เออตั๊กก็เลยเฮ้ยตั๊กจะเบิกบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออเบิกเบิกมาใช้
เออ
อ่า
ปรากฏเข้าไปดูในบัญชีเอ้าแทนที่ฉันจะได้สองพันกว่า ฉันได้สามร้อย
อืม เออเออเออ
ก็เลยแบบอ้าวอีหยังวะเออก็เลยแบบติดต่อไปทางแบบ
เออ
manager อะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็ตอบกลับมาว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ร้านแบบจ่ายยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อไปกับเป็น
เออ
manager คนแบบเหมือนอีกเลเวลหนึ่งสี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
เออเออ
ต่อไปต่อไป
อื
ติดต่อไปเรื่อยก็ไม่มีแบบไม่มีตอบคำถามไม่มีตอบรับอะไรกลับมาเพราะตั้งทั้งแบบ message แล้วก็แบบส่งอีเมลไป
ไม่ไม่ได้เลี้ยวซ้ายนะต้องขับตรง sorry นะคะ
เอาเหรอ
ขับตรงไม่ใช่เลี้ยวซ้ายไม่ได้ไปขึ้น
อ่าโอเค
Blackwood คือสไลด์ไปทางซ้ายเออ
โอเคโอเค
ใช่อย่างนี้โอเคอ่ะกลับมาต่อ
เออนั่นแหละ
sorry ค่ะ
แล้วก็แบบว่าอ้าว ทั้งติดต่อไป เอ่อบริษัทที่จ่ายตังค์เพราะว่ามันคนละบริษัทกับที่คาเฟ่ที่ทำงาน
อืม
เออก็ติดต่อไปก็ไม่มี response กลับมา
เออ
เออคราวนี้ก็แบบอ๋อมึงจะเล่นกูอย่างนี้ใช่ไหม
เออเออเออ
ติดต่อ Fair Work เลย
เหรอ
ไม่เออไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ติดต่อ Fair Work แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้โทรไปบอกเขา โดยตรงอะนะก็คือ ลงอีเมลอ้อยส่งอีเมลไปที่ Fair Work แล้วก็แบบเหมือนเข้าไปใน MyGov
เออ
เออแล้วก็แบบเหมือนไปยื่นคำร้องอะว่าเออฉันโดนโกงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออเออ
เออแล้วก็นานเหมือนกัน นานจนแบบปีกว่าเลยอะจนลืมแล้ว Fair Work เพิ่งติดต่อกลับมาเมื่อเมื่อเมื่อสองสามเดือนที่แล้วว่าแบบเออ you ติดต่อได้แล้วนะ next step ก็คือแบบ you กำลังคือเจ้านายนายจ้างอะรู้แล้วว่าว่า
เออเออ
you ไม่ได้รับเงิน
เออ
ซูเปอร์แล้วเขาก็จะพยายามจ่ายเงินคืนให้เร็วที่สุด
เออ
เออก็คือเหมือนได้เงินมาแล้วแบบเหมือนคล้ายๆว่าเกือบจะได้เงินมาแล้ว
ทยอยเหรอ
ใช่เหลือเหลือแค่แบบ
ขวานี้ไหมหรือ
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
ตรงไปได้
เหลืออีกแค่หนึ่ง
อืม
step ก็คือได้เงินก็คือจบ
เออ
อืม
ก็คือก็คือเขาจะทยอยผ่อนจ่ายให้เราแต่เราก็ยังไม่ได้แต่เราก็ไม่ได้แบบ
นั่นแหละ ใช่ ยังไม่ได้ค่ะ แต่ Fair Work ก็คือแบบดำเนินเรื่องให้เรา
เออเนี่ยคือข้อดีของที่นี่
เออใช่
คือกฎหมายคือเขาทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยใช่ไหมแต่ก็คือความโชคดีของน้องคือถ้ามันไม่มีเกิดไม่เกิดเหตุการณ์โควิดนะ
ใช่ใช่ อืม
อยู่ก็คงแบบก็
ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู
คงลืมไป้เลยก็
ใช่
เออแต่
ไม่รู้ไปเลยว่า
ไม่รู้ว่ามี
แต่ตาก็เพิ่งแบบเริ่มมาว่าอ๋อต้องมีบัญชีซูเปอร์ก็ต้องเหมือนเพิ่งอะเพิ่งโหลดแอปมาแล้วก็เข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ยจริงจังหลังจากที่หลังหลังหลังจากที่คุยกับเพื่อนที่เป็น working holiday อะว่าเขาได้เงินเท่านี้เราตังไม่ได้
เออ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  อืมอืม เออเออ อืม
เออตาก็เลยแบบเออแล้วตาก็คุยกับเพื่อนที่ทำงานที่เดียวกันเออแล้วนางก็บอกว่า
เออ
คนนึงอ่ะเป็นยุโรปใช่ไหมเขากลับยุโรปไปแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เงินซูเปอร์อันนี้
เออ เออ
ก็คือได้ได้ได้แค่แบบไม่กี่เดือนคือคือเราเราจะได้แค่สองเดือนแรก
เออ
อืม
เออแล้วอีกคนนึงก็ยังทำงานอยู่ร้านนี้อยู่นะเป็นเนปาลใช่ปะแล้วเขาก็บอกว่าเออได้นะแต่ว่า
เออ เออ ไม่ไม่ stay left ไม่ลงไปข้างล่างแต่ว่าอยู่บน this lane ไม่ใช่ turn left เออเออ
เออแล้วแบบเพื่อนเนปาลก็บอกว่า ก็ได้นะแต่ว่าได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็น
เออ
ซึ่งเขาก็ accept อันนั้นอะ
เออ
เออก็เลยแบบเอ้าอะไรวะสองคนนี้งงแต่ว่าตาก็แบบ
เขาก็เขาก็ไม่ยอมเรียกร้องเอาความยุติธรรมของเขาเออ
อืมใช่แต่ตาก็แบบไม่เอาอ่ะก็เงินฉันอ่ะ
แต่พี่อ่ะมีความรู้สึกว่า คนชาติชาติอื่นอ่ะเขาไม่ชอบทำอะไรที่มันต้องแบบเกี่ยวกับ
ร้องเรียนอย่างงี้ปะ
document อะ
อืม
เกี่ยวกับงาน
เออ
ใช่ใช่
เอกสารอะไรพวกเนี้ยเออเขาจะไม่ค่อยแบบเหมือนกับอยากทำกันเท่าไหร่เขาก็เลยแบบไม่เท่าไหร่เงินแบบ
อืม เออไม่เท่าไหร่อืม
สองร้อยห้าร้อยพันหนึ่งอะไรเงี้ยของฉันไม่ใช่ค่ะไม่ได้นะจ๊ะ
โอ้ก็เงินฉันเด
โอ้ย เออฉันก็เอามาซื้อรถซื้ออะไรได้เลยเงินตรงนั้นน่ะเออ
จ่ายค่าเรียน
ทีเนี้ยก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสองคนทั้งสองคนน้องสองคนเนี่ยนะคะเอก็อยากจะแบบ มาเขาเรียกอะไรอ่ะให้คำแนะนำกับคนน้องๆที่กำลังจะมาว่าเฮ้ย แบบ ควรจะเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างที่จะมาทำงานถ้าเกิดเราเจอเหตุการณ์แบบนี้
เออ
ก็เลยเนี่ยแหละก็เลยอยากเอาเรื่องราวของแบบ เอ่อ dark side ของคนคนแบบคนที่มีประสบการณ์เนี่ยเอามาแบบว่า
ตักมีอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะพีคด้วย
เผ เผยแพร่เรื่องอะไร
เรื่องที่แบบจะจ้างแล้วคือไม่จ้างอ่ะ
จะจ้างแล้วคือไม่จ้างอ่ะอ่ะงั้นพูดต่อ
เออคือผิดตัวเว้ย
คืออะไรอ่ะ
<laughs> โคตรอุบาทเลยคือตั๊กอะไปลองงานที่คาเฟ่หนึ่งแล้วคือ
เออ
ก็คือมั่นใจ ระดับหนึ่งว่าแบบ
you stay right เออ
ว่าแบบเป็นงานค่อนข้างที่จะเป็นบาริสต้าที่มัน special ใช่ปะ
keep right keep right
Turn right เหรอ
you จะต้อง turn right เออ เพราะฉะนั้นอยู่ก็เดี๋ยวแป๊บนึงอืม
เออแล้วแบบเราก็เราก็ไปลองงานปุ๊บแล้วเขาก็อุ๊ยโอเคไอแบบชอบ you มากเลยแล้วเดี๋ยวไอจะติดต่อกลับไปแล้วก็
เออเออ
นานเลยประมาณหลายเดือนอยู่แบบสองสามเดือนเขาก็ไม่ติดต่อกลับมาจนกระทั่งวันหนึ่งเขาก็ติดต่อกลับมาว่าเอ้ยแพทแบบ
เออ
you แบบอยากทำงานหรือเปล่าตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
เออเออ
เฮ้ยจริงดิเพราะเราก็ก็ชอบร้านเนี้ย เออ
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าที่ซิดนีย์
อันนี้ที่ไหน เออเออเออ
อืมก็รู้สึกว่าเฮ้ยร้านนี้มันมันกาแฟมันค่อนข้างโอเคแล้วกาแฟอร่อยอะไรเงี้ยแล้วไปลองงานหลายรอบแล้วแบบสองรอบมีสองสาขาก็ไปแบบทีละรอบแล้วก็ไปซ้ำอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมอืมอืม เออ เออ
เออเราก็แบบเออค่อนข้างมั่นใจแล้วคือก็ไปเจอพี่คนไปเจอพี่คนไทยด้วยทำงานที่คาเฟ่นั้นแล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ย
เออเออไป
you เป็นเพื่อนกับคนนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ้าว
เออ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 
เออก็อ่าถ้ารู้จักคนไทยเราก็แบบบอกใช่ไปดีอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาก็เรียกเราแพทก็เอาก็ชื่อก็ถูก
เออเออเออ
เออ
เออ
แล้วแล้วตาก็คือนี่คุยกันสามวันเลยนะว่าแบบเออตั๊กเป็น working holiday visa นะ you ยังจะรับอยู่หรือเปล่าเพราะตอนแรกเขาบอกเขาไม่รับ working holiday
เออ
เออแล้วแบบ เขาก็ได้สิเอออะไรอย่างเงี้ยรับแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็เลยถามว่าเออได้เงินเดือนเท่าไหร่นู่นนี่นั่น
เออ อืม
เสร็จสรรพแล้วก็บอกว่าเออเมื่อไหร่ที่จะแบบเริ่มงานได้เออแล้วเขาก็ตาก็เลยบอกว่าเออมันก็ต้อง
อืม
two week notice
เออ
ไปที่คาเฟ่ตักเออ
เออ
แล้วแบบเขาก็อ่ะโอเคงั้นก็เสร็จสรรพนัดกันว่าจะเริ่มงานวันนี้วันนี้ตักก็เลยไปที่คาเฟ่ ที่ตอนทำงานอยู่ไปลาออก
เออเออ
ไปบอกไปบอกเอ่อ manager ว่าจะลาออก
เออ
เออแล้ว manager เอ้ยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งวันต่อมาบอกแพท sorry wrong แพทคือแบบ
ใช่อ่ะ
ช็อกมากอะ
ก็คือมีคนชื่อแพทอีกคนหนึ่ง
เออแล้วเป็น คนไทย
Oh my god.
เชีย
เออแล้วก็แบบเป็นเพื่อนกับพี่คนนั้นก็แบบอะไรวะคือมึงคุยกับกูมาสามวันแล้วมึงไม่รู้เลยเหรอ
แล้วยูออกจากงานหรือยัง
ยังไงแต่ว่าคือไปบอก
บอกแล้วแล้วทำยังไงหลังจากนั้น
ไปบอก manager แล้ว แล้วโชคดีที่ manager คนนั้นคือเป็น manager ที่สนิทกัน
เออ
เออเออเออ
เออถ้าเป็นไปบอกอีก manager หนึ่งคือแบบ
ออกแล้วนี่เออโชคดีไปเกือบเลย
ต้องออกเลยอ่ะเออคือแบบ เออแล้วก็แบบ
ของน้องพลอยก็เรื่องเรื่องน้องพลอยก็ที่ซิดนีย์ปะ
เออที่ซิดนีย์ใช่ใช่
เออเออเออ
เออน้ำตาร่วงเลยเป็นแบบน้ำตาแรกในในในออสเตรเลียเลยอะ
แล้วแล้วทีนี้แล้วพวกยูมเคยมีแบบเรื่องพวกนี้ที่ที่ Adelaide ปะ
ไม่มีนะไม่มีประสบการณ์นี้
ไม่มียังไม่มี
เออยังไม่มีมีแต่ที่ออสเออที่ซิดนีย์ใช่ป่ะ
เออ ใช่
เออเออทีเนี้ยก็เลยอยากจะแบบแนะนำให้ให้คนที่กำลังชมเนี่ยแหละ
อืม
ว่าเออเผื่อใครที่เตรียมตัวจะมาเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้รู้ว่าเอ้ย แบบมันจะต้องเจอเรื่องอะไรพวกนี้แล้วเขาควรจะต้องทำยังไงดีก็ก็คือจะต้องแบบที่อยากแนะนำคือหาข้อมูลมาก่อนเลยนะว่าเอ้ย Fair Work เข้าไปที่ fairwork dot gov dot au ประมาณนี้มั้ง
น่าจะ
เออเดี๋ยวทิ้ง Link ไว้ให้นะคะ เข้าไปดูว่าเออมันมีกฎกติกามารยาทอะไรบ้าง แล้วเราจะต้อง
เออที่ช่วยเหลือเรา
ได้ ใช่ แล้วเราคือเราจะได้อะไรจากนายจ้างบ้างนะคะ ก็เอ่อเตรียมตัวกันมานะคะ ก็มามาถึงที่นี่เราก็สมัคร ที เอฟ เอ็น นะคะ หรือว่า Tax File Number ไว้ แล้วก็
อ่าใช่อันนั้นสำคัญ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเอ่อบริษัท ซูเปอร์อะไรพวกเนี้ยก็ไปหาดูว่าบริษัทมีบริษัทอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สมัครทิ้งเอาไว้ แล้วก็เตรียมไว้ให้พร้อมนะคะ เตรียมเลขซูเปอร์เตรียมเลขเลข tax file number นะคะ แล้วก็
อืม
เอ่อเวลาที่เราไปสมัครงานเนี่ย เราก็สามารถถามเขาได้ถ้าเขายังไม่ขอเรา ถ้าอยากแบบมี trick ว่าเขาจะจ่ายไม่จ่าย
อืม
ให้ให้แบบว่าถามเขาไปเลยว่าเอ่อ so when do you need my uh, information my details อะไรก็ว่าไปนะคะ ก็แบบเออ
อ๋อมีอีกเรื่องด้วยนะโอ้
เออ
ยมีเยอะจังเลย
when when do you
มีเยอะมากเรื่องจัง
แบบ do you want me to give you a tax file number หรือว่าเอ่อ
เออ
super number อะไรพวกนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องให้เขาแล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องได้เนาะข้อดีของการทำงานเสีย tax นะคะ เราก็จะได้เงินซูเปอร์จากนายจ้าง แล้วเงินซูเปอร์ตัวนี้มันเป็นอะไรที่มีประโยชน์กับเรามากๆสำหรับคนที่ถือวีซ่านักเรียนมาเนี่ย ก็ถ้าแบบกลัวว่าเอ้ยไม่ได้สำคัญอะไรเงินเงินซูเปอร์ฉันไม่ได้จะอยู่นี่ คุณสามารถถอนกลับไปได้นะจ๊ะตอนที่คุณจะกลับประเทศนะจ๊ะมันก็เป็นแบบเป็นเขาเรียกอะไรอะผลประโยชน์ของเราเราก็เอามันให้หมด เนาะไม่ต้องแบบไปเออมองข้ามว่าอันนี้ไม่เอาก็ได้อันนี้ไม่เอาก็ได้นะคะ ก็ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็สำหรับ ในเรื่องของการเอาเปรียบด้านการทำงานกับเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เอ่อถ้าเราเจอคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ racist
อืม
ก็คือคนที่ดูถูก
ก็ racist กลับ <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ ดูถูกสีผิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าเรายังไม่มีทางเลือกจริง ๆ ก็อาจจะต้องใช้ความอดทนแล้วก็เอ่อมองข้ามมันไปก่อนเนาะแล้วก็ไม่ต้องไปคิดตามที่เขาพูดแต่ถ้ามันทนไม่ไหวแล้วจริง ๆ นะ พี่ก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนงาน <laughs> เพราะว่า
อืมคือถ้าไม่ใช่บอสจริงๆอ่ะไปคุยกับบอสเลยว่าแบบโดนแบบ
เออแต่เราสามารถ report ได้ report กับเจ้านายกับ
ใช่
sup อะไรอย่างนี้ได้ว่า เออฉันอย่างงู้นอย่างนี้แล้วถ้าเกิดเขายังไม่ให้ความเป็นธรรมกับเรานะคะ ก็เราก็หางานใหม่ไปเลยทำไมถึงให้ใช้คำว่าหางานใหม่ไปเลย เพราะว่ามันก็เราก็ไม่จำเป็นต้องมาทนอะไรกับเรื่องพวกนี้เนาะ
อืมใช่
เราก็มีสิทธิ์มีมีทางเลือกของเราอะเนาะงานมันมีเยอะแยะ
เสียเวลา ใช่
แล้วก็บางทีเราอาจจะไม่ได้ฟิตกับที่นั่นไม่ได้ right place ไม่ใช่แบบ you know ไม่ใช่ same culture อะไรมันก็มีหลาย ๆ อย่างอะค่ะที่เราจะต้องเจอ เพราะฉะนั้นก็เออเอาที่ทำให้เรามีความสุขมากที่สุด แล้วเราก็เป็นคนไทยเราเป็นประเทศที่มาจาก เราเป็นคนที่มาจากประเทศที่มีความเป็นเอกราช เพราะฉะนั้นนิสัยใจคอของพวกเราเนี่ยก็จะไม่ชอบให้ใครมาดูถูก ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบเนาะนิสัยคนไทยเราก็อาจจะ
เพราะฉันคือคนไทย
ใช่ เพราะเพราะคนไทยแปลว่า
อิสระ
อิสระ เออเรื่องเรื่องพวกนี้นะคะ เอกก็ขอเอาเป็นว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกันแล้วแต่ว่าใครอยากจะรับมือยังไง ใครมีความอดทนมากก็อดทนต่อไปนะคะ ก็เพื่อรายได้ของตัวเองแต่ถ้า ใครไม่มีความอดทนหรือว่าไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบกันก็ลุกขึ้นสู้นะคะ step up for yourself นะคะ ก็เนี่ยแหละเรียกร้องความเป็นธรรมนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญอย่าลืมเลข Tax file number เอ่อก็คือเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนั่นเองนะคะ แล้วก็เลขของเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่กำลังชมนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณน้องพลอยแล้วก็น้องตั๊ก Life of พี วาย นะคะ นักเรียนพยาบาลเอ่อว่าที่พยาบาล
มาที่
ว่าที่
ว่าที่พยาบาลของเมือง
พยาบาล
Adelaide นะคะ แล้วก็ยังไง เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ใน episode episode หน้านะคะเราพูดลิ้นรัวนจะพูดเร็วไปทำไมเดี๋ยวก็วันนี้นะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะ ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะจ้า บ๊ายบายจ้า กรูบาย